สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ Kaasuay สิมาสับบักม่วงกินแบบสมัยก่อนนะพี่น้อง ผู้ใดเคยเนี่ยฮึ สมัยอยู่บ้านนอกเฮาน่ะ สับบักม่วงนะครับผม ปอกเปลือกแล้วก็สับนะครับผม สับให้ละเอียดละเอียดละเอียด แล้วก็โรยเกลือกินเลยพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่นต้องล้างมือให้สะอาดเด้อครับผม ล้างมือให้สะอาด ล้างบักม่วงสะอาด ปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มาสับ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 ให้มันเป็นแบบ สับให้มันอ้อมลูกมันนะพี่น้อง สมัยเป็นเด็กน้อย สมัยไปเลี้ยงงัวนะครับผม โอ้ เฮ็ดกินกันประจำนะครับ สับแบบนี้นะครับผม สับอ้อมอ้อมอ้อมลูกมาเลยนะครับผม ปอกเปลือกดีๆ แล้วก็ล้างมือสะอาด อันเหี่ยเนี่ยก็ซ่างมันบ่เป็นหยังพี่น้อง แล้วก็ใส่มีดสับจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ สับอ้อมๆ จังซี่ แล้วก็โรยเกลือ กินง่ายๆ แต่ว่าแซ่บๆ พี่น้อง คิดถึงรสชาติสมัยก่อนเนาะ สมัยเป็นเด็กน้อย สมัยไปเลี้ยงงัว สมัยอยู่บ้านนอกนะครับผม บักม่วงกับบักม่วงก็มาจากศรีสะเกษนั่นแหละพี่น้อง ที่บ้านน้องสาวส่งมาให้นั่นนะครับ ก็เลยสิมาเฮ็ดแบบว่า มื้อนี้สิเป็นแบบสับ สับ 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 สับจังซี่ แล้วก็โรยเกลือนั่นนะครับ กลิ่นหอมออกมาเลยพี่น้อง กลิ่นบักม่วง โอ้ กระเด็นกระดอน นี่พี่น้อง สับแบบนี้นะครับ สับให้ละเอียด สับอ้อมลูกมันคือจั่งสับมะละกอ เพื่อที่สิตำมะละกอนี่แหมพี่น้อง สับคล้ายๆ กัน แต่อันนี้เป็นสับบักม่วงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่ได้ตำเด้อ นี่สิโรยเกลือกินตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้อง พอแต่สับแล้วนะครับผม เฮาก็สิโรยเกลือ หลังจากสับเสร็จนะครับผม เราก็จะโรยเกลือ โรยเกลือสิพี่น้อง โรยคือจั่งตอนเฮาเป็นเด็กน้อยแหม เนี่ย โรยแบบนี้ โรยให้ทั่วพี่น้อง ใช้เกลือโรยทั่วลูกมะม่วงนะครับผม ใส่เกลือโรยให้ทั่วลูกมะม่วง บ่ต้องโรยหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเค็ม พอประมาณ พอแต่โรยเรียบร้อยแล้วก็คั่นจังซี่พี่น้อง คั่นมือเฮาต้องสะอาดเด้อพี่น้อง เฮาต้องล้างมือให้สะอาดนะครับ แล้วก็คั่นบีบจังซี่ <laughs> คิดถึงสมัยตั้งแต่เป็นเด็กน้อย สมัยไปเลี้ยงงัวนะครับผม เฮ็ดกินแบบนี้นะครับ สมัยก่อนคุณแม่นะครับผมเฮ็ดให้กิน คุณแม่ยังบ่ทันได้เสียชีวิตนั่นนะครับผม เพิ่นก็เฮ็ดให้ Kaasuay กินแบบนี้แหละ ปอกเปลือก ปอกเปลือกออก สับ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  แล้วก็เอาเกลือโรยโรยโรยในตัวมะม่วงนะครับผม คุณแม่เฮ็ดให้กินประจำนะครับ คุณแม่ Kaasuay เพิ่นได้เสียชีวิตไปโดนแล้ว แต่ว่าคิดถึงสมัยแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดให้กิน ผมคั่นจังซี่นะพี่น้อง คิดถึงสมัยแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดให้กิน หอมห่วยๆ มากเลยพี่น้อง เห็นบ่ สับสับสับ แล้วก็โรยเกลือ สับให้ละเอียดแล้วก็ซิมเด้อบัดนี้ ซ่างมันเถาะอันมือเฮา แต่ว่าเฮาต้องล้างให้สะอาดก่อนเฮาสิสับนะพี่น้องนะครับผม ผู้ใดเฮ็ดก็ล้างมือให้สะอาดแล้วก็มาสับสับสับกินจังซี่นะครับผม คิดถึงสมัยตอนอยู่อีสานสมัยแต่ก่อน อ่ะ Kaasuay สิซิมเด้อ มันเปรี้ยวปานใด โอ้ย ฟินพี่น้อง คิดถึงตอนสมัยเป็นเด็กน้อยอีหลี สับๆ แล้วก็โรยเกลือพี่น้อง ฟินมากพี่น้อง ฟินแฮง เสียงดังไป ได้ฟีลพี่น้อง ได้ฟีลแบบบรรยากาศสมัยตอนเป็นน้อยอีหลี สับให้ละเอียดละเอียดนะครับผม แล้วก็โรยเกลือ โรยเกลือ คิดถึงบรรยากาศสมัยก่อนเด้พี่น้อง หมากเมืองโรยเกลือ ผู้ใดเคยกินเนี่ย คอมเมนต์มาเด้อ ผู้ใดเคยเห็นแบบนี้เนี่ย คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ อร่อยมากจริงๆ ครับพี่น้อง แซ่บอีหลี นี่เราก็เอิ้นว่ามะม่วงโรยเกลือ ขยำกับมือตัวเองเนี่ยแหละพี่น้อง แซ่บ เห็นไหมครับ โอ้ย รสชาติแซ่บแซ่บ หายง่วงเลยครับ หายง่วงเลย แซ่บหลาย มันออกรสเปรี้ยว แต่ไม่เปรี้ยวมากนะครับผม แล้วก็เค็มนิดหน่อย เพราะว่ากะสวยบ่ได้ใส่เกลือหลายนะครับผม ใส่เกลือให้พอประมาณนะครับ ใส่เกลือมากมันจะเค็ม มะม่วงโรยเกลือ เห็นบ่ แหนจักสิอ้อมลูกแล้วพี่น้อง แซ่บอีหลี อร่อย อร่อย นัวพี่น้อง นัวมาก ขนาดใส่เกลือ เอาเลย ขนาดใส่เกลืออย่างเดียวเลยพี่น้อง สุดยอด ฟินมาก คิดฮอดสมัยก่อน สมัยเป็นเด็กน้อย ว้าย แซ่บ แซ่บมากพี่น้อง มะม่วงโรยเกลือ สับๆ แล้วก็โรยเกลือ เขาเอิ้นแหนบักม่วงพี่น้อง ภาษาอีสานบ้านเฮา ฟินมากพี่น้อง ฟินหลาย คิดถึงสมัยก่อนเด้เนาะ โอเค พอส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ